สวัสดีค่ะช่อง YouTube Channel Aordiaryday นะคะ เพื่อนๆมักจะประสบปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ ทั้งที่ความจริงความรู้สึกของเราอะ เราง่วงนอน ยิ่งโดยเวลา 1 ทุ่มตรงหรือ 20 นาฬิกา 2 ทุ่มอย่างเงี้ย ทั้งที่ความรู้สึกเราแบบ เราง่วงนะ แต่ไม่สามารถที่จะข่มตาให้หลับได้ อยากจะพึ่งยานอนหลับมันก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะ ต้องทำแบบนั้นถูกไหมคะ แต่นี่เลยค่ะ อ้อมีตัวช่วย ที่จะมาช่วยทำให้อ้อนอนหลับสบายนั่นก็คือ BIO JELLY Bite นะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่จะมาช่วยให้ อ้อได้หลับพักผ่อนได้แบบสบายใจโดยที่ไม่มีอะไรต้องกังวลนี่แทนช่วยให้เราหลับสบายโดยที่แบบไม่ต้องไปพึ่งยานอนหลับตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเขามีส่วนประกอบบอกด้วยนะว่าเขามีผงสตรอเบอรี่มะเขือเทศ เชอร์รี่ แล้วก็แคมเบอรี่ แอลกลูตามีนด้วย โอ้เรียกว่า สรรพคุณทุกอย่างคือเขา มีคุณประโยชน์จากวิตามิน B3 B12 B6 B1 และ B2 นะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาดูสรรพคุณของเขากันเลย นี่เขาเป็นลักษณะซองแบบนี้เลย เดี๋ยวจะแกะให้ดู เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ารูปแบบของเขาข้างในเป็นยังไง ปั๊บปั๊บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าหล่นอุ๊ย เป็นนี่เลยค่ะ เจลลี่เลย เหมือนขนมเยลลี่อ่ะ หอมหวานธรรมชาติมากเลยอ่ะ แล้วเรียกว่า โอ้โห คือมันเริ่มให้ความสดชื่นนะ หลับสบายเลยอ่ะ แบบ ใครที่เคยพึ่งยานอนหลับ นะคะ คือเรียกว่า เลิกคิดเลยอ่ะ เลิกคิดถึงเรื่องยาหายานอนหลับจากร้านเภสัชกรเลยอ่ะ เอาเป็นว่าหาซื้อมาดูแลตัวเองกันนะคะ วันนี้ขอตัวเตรียมพักผ่อนดีกว่า เพราะเดี๋ยว หลังจากที่ได้ทานไป 15 นาทีแล้วอ่ะ จะเริ่ม อยากพักผ่อนแล้ว ยังง่วงนอนแล้ว ประมาณนี้นะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน หลังจากที่ได้นี่เลยนะคะ ไล่ลองทานไปแล้วเมื่อคืนนี้1ซอง ตื่นเช้ามานี่แบบว่าสดชื่นอะคือตารอบดวงตาคือไม่คล้ำไม่บวมอะไรมากเลยนะ จากเป็นคนที่หลับยากอะคือเขาช่วยให้เรานอนหลับสบายแบบโห เหมือนกับว่า ไม่มีอะไรต้องคิดเลยอะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่ ช่วยให้เราหลับสบายขึ้น ไม่ต้องวิตกกังวลช่วงกลางดึกหรือตื่นกลางดึก นอนกระสับกระส่ายแล้วนะเพื่อนๆก็หาซื้อมาไว้ ลองทานกันได้นะคะ ทาน ก่อนนอน1ซองเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆค่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ